มาดูนะคะว่า เขาคิดถึงคุณไหม คนกองที่หนึ่งนะ เขาคิดถึงคุณไหมกองที่หนึ่ง คิดอยู่ค่ะ นอนคิด ยืนคิด บางคนบางท่านแอบส่องแอบดูด้วย แล้วก็ในบางคนก็จะมีการทักทายสื่อสารติดต่อมาหานะคะ อาจจะเป็นการผ่านทางโทรศัพท์โซเชียลสื่อ Facebook LINE หรืออะไรอย่างเงี้ยได้ คิดถึงนะ คนกองที่หนึ่ง คนกองที่สองนะคะ เขาคิดถึงคุณไหม ไพ่ขึ้นแบบ5ไม้ ไม่ ฉันไม่คิดถึง พยายามจะไม่คิดถึงค่ะ แต่ว่า <laughs> จิตใต้สำนึก หรือว่ากฎแห่งกรรม หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ อะไรของเขาเนี่ยแหละ ทำให้แบบ ไม่คิดถึง แต่คิดถึงเต็มๆ พยายามจะไม่คิดถึง แต่คิดถึงเต็มๆ ขัดแย้งตัวเอง ไม่ ฉันจะไม่คิดถึง คนกองที่สอง พลังงานสลับกันได้นะคะ ต่อไปคนกองที่สามนะคะ คนกองที่สาม เขาคิดถึงคุณไหม อัศวินเหรียญ 10เหรียญ คิดถึงเต็มๆ ถ้าใครบางคนที่แบบว่าอยู่ไกลกัน หรือว่าเขาอยู่กับคนของเขาหรืออะไรเงี้ย จะบอกว่า <laughs> ขอโทษ มดกัดแกะกัน คือ เขาแอบมองนะคะ แอบมอง ไม่ไกลด้วย แอบมองใกล้ๆนั่นแหละ แต่ก็มีบางคนแอบมองอยู่ไกลๆนะ ส่งความคิดถึงมาให้ผ่านสายลมและแสงแดดดู แล้วไม่ทักด้วยนะนิ่ง <laughs> ดูคนกองที่สี่นะคะ โคตรนิ่งอ่ะ นิ่งแบบนิ่ง นิ่งกิ๊ก ไม่ขยับเขยื้อนอะไรทั้งนั้น จะเอ่ยแต่ละคำหนึ่งแบบ ความหวานเหรอ ฝันไปเถอะจากคนกองที่สาม <laughs> โคตรหนักแน่นเลย <laughs> เหนียว หวงแหนคำหวาน มาดูคนกองที่4นะคะ เขาคิดถึงคุณไหม7ไม้1ไม้ เอ้ย7ดาบ1ไม้ ก็มีแอบ คิดถึงบ้างนะคะ แอบคิดถึง คิดถึงสิ่งดีๆ ยื่นมาในอากาศเนี่ย บางทีก็คือฝากความคิดถึงความห่วงใย มาในอากาศด้วย ส่งความปรารถนาดีมาในอากาศ เขาทำได้แค่แอบมองอยู่ไกลๆ แอบส่อง แอบมองไกลๆ แอบส่งความปรารถนาดีมาให้ อะไรเงี้ยค่ะ ดูว่ายังไม่กล้าแบบว่าจะมาแบบพูดตรงๆ หรือบอกอะไรคุณตรงๆ แม้แต่การสื่อสารตรงๆ ก็ยังไม่กล้านะ คนคนนี้ มาดูคนกองต่อไปนะ คนคนนั้น คิดถึงคุณไหม ไฮพีท กับ8ไม้ แทบไม่คิดถึงเลย ถ้าจะคิดถึงก็อาจจะ ช่วงที่ มีความหวั่นไหว อะไรเงี้ย ก็อาจจะมีแบบนั่นบ้าง แต่ดูว่าคนคนเนี้ย ที่คุณถามถึง หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ เป็นพลังงานของ นักปฏิบัติที่ มีเกาะ ในเรื่องของคำภาวนาบทสวดมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามีกิจกรรมอะไรนู่นนี่นั่นให้ทำตลอดเวลาก็เลยไม่ได้คิดถึง น้อยมาก ถ้าจะคิดถึงก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบกลางคืนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ไม่ค่อย นางไปโฟกัสความสำเร็จ เขาคนนั้น ไปโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จหน้าที่การงานอะไรอย่างงี้มากกว่า มอง ไม่ได้สนใจในเรื่องของ เรื่องพวกนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย เรื่องความคิดถึงหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนนางวางไปแล้วอะ แล้ว เขาหรือเธอคนนั้นหรือคุณคนนั้น วางเรื่องนั้นไปแล้ว แล้วก็ไปโฟกัสอย่างอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ตัดเรื่องนั้นทิ้งออกไปจากนั่นแล้วอะ นานๆทีถึงจะแบบ คิดนิดนึงแล้วพอรู้ทันปุ๊บก็โฟกัสเรื่องใหม่ต่อเลย คนกองถัดมานะคะ เขาคนนั้นคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณไหม อัศวินไม้ สามไม้ มองว่าเขาคิดนะ แล้วก็ จะมีการ action ด้วย จะมีการ แสดงออกมาทั้ง สิ่งที่เขาคิดอะ เรื่องคุณเนี่ย เขาก็จะแสดงออกมาทางคำพูดและการกระทำด้วย จะมีการแบบ มันมีการเติบโตในความสัมพันธ์นี้ด้วย ตัวเสริมให้ เอ้ย เร็วด้วย เลิศ ออกแนวแบบ กรุบกริบ รักนะ คิดถึง อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะพูดเลย อู้ คนกองถัดมาเอา2ใบนี้เลยไหม คนคนนี้คิดถึงคุณไหม มองว่าเป็นความรักที่อยู่ห่างไกล ต่างคนต่างแยกย้ายมีพื้นที่ส่วนตัวต่อกัน เขาคนนั้น เคยมีความรักให้ แต่ก็เดินจากไป เพราะว่ามันรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ใช่ ยังไม่เต็ม ที่ที่มีคุณอยู่อ่ะ มันได้8ถ้วยแหละ แต่เขาอยากได้10ถ้วยอ่ะ มันยังไม่เต็มสำหรับเขาอ่ะ มันยังไม่พอ เขาอยากได้อีก เขารู้สึกว่ามันยังไม่ success ยังไม่ใช่ ถามว่าคิดถึงไหม นิดนึง และเขาก็ขังมันไว้ในตะเกียงด้วย แสงแบบรำไรริบหรี่อะไรเงี้ย คิดถึงก็คิดถึงตอนกลางคืน รักนะ แต่ว่า มันยังไม่ใช่อ่ะ อะไรอย่างเงี้ย สำหรับเขาอ่ะ รัก รัก รักมาก ไม่แน่นะ บางคนบางท่านพลังงานของคนกองเนี้ย วันใดวันหนึ่งอะ เมื่อเขารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เมื่อเขารู้สึก ถ้าคนคนนี้รู้ได้ว่า ได้8ถ้วยนี่ก็ดีแล้ว แล้วรู้สึกพอใจ เมื่อเขาพอใจ ในความที่มีอยู่ ของคุณแล้วการอยู่ร่วมกันแล้วมันได้ตั้ง9แล้วมันรวมกันแล้วเนี่ย คนคนนี้อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ กลับมา เพราะว่า8ถ้วยนี่คือการเดินจากไปและเดินกลับมาเนาะ อาจจะกลับมา แล้วบางคนบางท่านก็มีพลังงานของ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีพลังงานของคนบางคนของกองเมื่อสักครู่นะคะ ที่แบบว่า อาจจะต้องแบบเดินทางไปไปมามา อาจจะด้วยภาระหน้าที่การงานหรือว่าความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย ยังต้องไปไปมามา ยังต้องแบบว่าอยู่ไกลกัน อยู่คนละบ้าน อยู่แบบ หรืออะไรอย่างเงี้ย ยังต้องไปไปมามาอย่างเงี้ย คิดถึงนะ